ในส่วนของแม่ทัพภาคที่ 1 ได้เป็นประธานในการมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในเขตชุมชนคลองเตยในโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสตามชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดภาคกลางซึ่ง เป็นโครงการเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ค่ะ พลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่ 1 เป็นประธานพิธีส่งมอบบ้านพักอาศัยที่ได้รับการซ่อมแซมให้กับประชาชนในชุมชนคลองเตยล็อก 4 5 6 จำนวน 7 หลังซึ่งเป็นครอบครัวที่ยากไร้ได้รับความเดือดร้อนจากสภาพบ้านที่ชำรุดเสียหายไม่สามารถป้องกันลมพายุและไม่สามารถอยู่อาศัยได้ซึ่งเป็นการสร้างแทนบ้านหลังเดิมในพื้นที่เดิมเป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่รับสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กองทัพบกดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนโดยจัดตั้งโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาสตามชุมชนแออัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดในพื้นที่ภาคกลางให้มีที่พักอาศัยและสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งนี้กองทัพบกได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่ 1 โดยกองพลพัฒนาที่ 1 จัดชุดช่างจิตอาสาจากกรมพัฒนาที่ 1 เข้าดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2562 เรื่อยมาโดยได้รับการสนับสนุนการก่อสร้างจากเครือเจริญโภคภัณฑ์โดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนสวนนงนุชการท่าเรือแห่งประเทศไทยสำนักงานเขตคลองเตยและโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 1 ได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้กับเจ้าของบ้านเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ที่ได้รับมอบบ้านใหม่ทั้ง 7 หลังได้อัญเชิญไว้ประดับเพื่อเป็นสิริมงคล และพร้อมกันนี้ได้มอบผ้าห่มกันหนาวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้วยสร้างความปิติและซาบซึ้งใจให้กับผู้รับมอบบ้านกล่าวออกพร้อมน้ำตาว่ารู้สึกดีใจมีความสุขที่ได้รับความช่วยเหลือให้ตนและครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นและมีความปลอดภัย
ความเป็นอยู่ เราดีขึ้นเราไม่คิดว่าเราจะมีบ้านแบบนี้ขึ้นมา จากที่เราเหมือนเราตื่นมาแล้วเราได้ความฝันในอันนี้เป็นจริง ที่เราอยากได้บ้านหลังนี้แบบนี้มานานแล้วแต่เราก็ยังต้องอยู่บ้านแบบปูปูพังๆแต่ชีวิตเราไม่คิดว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีหรือท่านพระเจ้าแผ่นดินมาทำให้เราแต่น้องๆทหารที่ต้องมาเหนื่อย มาอด ตากแดดตากฟ้าตากฝนมาทำให้เราอยู่ แค่นี้เราก็ภูมิใจค่ะเราดีใจมากที่เราไม่เคยเจอแบบนี้เลย
ขอบคุณ ในหลวงค่ะที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณให้กับประชาชนในชุมชนนะคะได้มอบโอกาสให้กับ ผู้ยากไร้ที่ไม่มีเงินนะคะที่จะสร้างบ้านเพราะว่าถ้าตัวเราเองเอามาสร้างเองเราก็ใช้เงินจำนวนมากค่ะและยุคปัจจุบันนี้คือทุกคนก็รายได้ ลดน้อยลงก็เลยทำให้ความลำบากมากขึ้นพอมี ผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยสร้างให้มันก็ทำให้เราได้ลดภาระในการทำบ้านของเราอะค่ะได้มีโอกาสได้อยู่บ้านหลังใหม่ๆที่ไม่ใช่หลังเดิมที่มันผุพังไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ทรงขอบคุณทหารที่เหมือนเป็นครอบครัวของเราเองที่ทำบ้านให้เราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนคนในครอบครัวทำทุกอย่าง
ในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยในชุมชนคลองเตยดำเนินการในระยะที่ 1 จำนวน 40 หลัง และระยะที่ 2 จำนวน 47 หลัง รวมทั้งสิ้น 87 หลัง นอกจากนี้ภายในงานจัดกิจกรรมสร้างความบันเทิง โดยมีกิจกรรมดนตรีวงดุริยางค์จากมณฑลทหารบกที่ 11 ชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าให้บริการตรวจโรคทั่วไปและแจกยาสามัญประจำบ้านให้กับประชาชนที่มีอาการเจ็บป่วย รวมทั้งแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวในการป้องกันโควิด -19 ชุดช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าจากกองพลพัฒนาที่ 1 ให้บริการซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดเสียหายจากกองพันทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ ให้บริการกับประชาชนในชุมชน เพื่อลดค่าใช้จ่ายและมอบความสุขให้กับประชาชน